ความพร้อมไม่หมดแล้วทุกด้านเลยเนี่ย
ผมก็ไปจนไปเสนอค่าดองไงนะค่าดองห้าแสนคำอีกสามบาท
เออ เตรียม
โอ
เตรียม
้
ผมกลับไปไปซื้อต่างหูไว้สองคู่ทองอ่ะแล้วก็มีสมีสร้อยเล็กๆไว้เป็นน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เลยไม่ต้องให้กันแล้วล่ะ
โอ้ อืมแล้วก็เอามาจะเอามาให้ผมแทน
ก็เอาไว้ตรงนั้นแหละ เอาไว้
คิดว่าจะมาให้พวกผม
นึกว่าจะเอามาให้ผมคนละ
เผื่อจะไปเจอผู้สาวใหม่นะครับที่เขา ที่เขาเขาจริงใจ
นึกว่า อ๋อไม่ไม่ อืมอย่างนี้บาทนี่พี่น้อง อืมเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนเนาะมีพงเพิ่น
คือไม่กิน
อืมเป็นกินของแนวกินแนวกินพี่น้อง
โอ
อ่ะ
้
แกะออกก่อนอันนี้ บิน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 เพิ่นพี่น้องอ่ะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของตุชิตที่หักแพงเบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องบ่ว่าสิเป็น อ่าพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยและอยู่ฝั่งลาวและอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเด้อทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุชิตปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโดยพี่น้องมื้อนี้ตุชิตเนาะ หลังจากที่ว่าทำภารกิจ ปรึกษาและก็แนะนำทางทีมงานสาวกึม และก็ทางตู้คำ เนาะมอบหมายให้เพิ่นอ่าพาทางน้องเต้าไปหาหมออยู่ ผู้แหละฝั่งไทยอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็ฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ไปเยี่ยมไปยามเบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าส่งกำลังใจไปให้เพิ่นแน่ ตอนนี้เพิ่นคือสิข้ามไปแล้วล่ะเพิ่นโทรมากี่นี่พี่น้องเนาะเพิ่นข้ามไปแล้วเพิ่นกำลังเดินทาง ตรงไปอาจจะไปอ่าหาที่พักก่อนหรือว่าอาจจะไปโรงพยาบาลเลยก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตุชิตก็เสียดายอยู่ที่ตุชิตบ่ได้ไป ติดตามอาการน้ำเพิ่นแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สับกึมเพิ่นเก่งอยู่เนาะกับตุคำ อ่า คือสี กุ้มอยู่ดอกเนาะแล้วก็มีแม่ของน้องเต้าไปน้ำกันอีกพี่น้องประกบซ้ายขวาน้องน้องเต้าเพิ่นก็บ่ได้ดื้อพี่น้องเพิ่นก็เก่งชวนเพิ่นไปเพิ่นก็ไปโลดพี่น้องไอ้เนาะเดี๋ยวรักษาเอาเนาะอ้าวมันโอเคพี่น้องคือ การเรื่องของน้องเต้าก็จบไปเนาะสำหรับมื้อนี้เพราะว่าตุชิตที่ว่าบ่ได้ไปนำก็ย้อนตุชิตติดภารกิจที่ว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหลักๆต้องติดตามเบิ่งเฮือนของสาวบัวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮือนน้องนุ่น อ่าแล้วก็จักอันใดสิอ่า ดำเนิน ที่ดินให้น้องกุ้งน้องก้อย อ่า น้องกุ้งน้องก้อยแล้วก็ น้อง น้องกีฬาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนั้นจะไปเอาใบตาดินมาให้เพิ่นอีกแล้วก็จ่อเข้ามาหม้อเข้ามาอีกอะวันที่สามสิบหรือว่าสามสิบเอ็ดหรือว่าที่หนึ่งที่สองนี่ตุชิตก็ต้องต้องได้ไปจ่ายค่าที่ดินของอ่าอ้ายเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยที่เขาซื้ออยู่ตอนอ่าที่หมู่บ้านสายบุญนะเด้พี่น้องถ้าตุชิตไปตุชิตก็บ่มีไผจัดการให้เรื่องนี้เนาะมันก็สิเสียเวลาเวลาเพิ่นตุชิตก็เลยแนะนำส่งตุคำกับเสากึมไปกับบ่เป็นหยังเนาะว่าเสากึมเราเก่งเราเคยไปเรื่อยอยู่พี่น้องประมาณนี้พี่น้องแล้วก็หลักๆเลยก็คือว่าปีใหม่นี่ก็คือมีอ่าพี่อยู่ทางฝั่งไทยหรือว่า เอฟ ซี หรือว่าหมู่หรือว่าเพื่อนนี่แหละเพื่อนมาเที่ยวน้ำพี่น้องคือว่าพี่พงษ์อะเด้พี่น้องถ้าผู้ใดจื้อได้จื้อบอกพี่น้องพี่พงษ์อะเนาะที่ว่าอ่าตุชิตพามาหาสาวปอนนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้มาอีกเพิ่นก็ได้มาอีกเพิ่นจะมาเข้าดาวอยู่ที่นี่แล้วเฮาสิมาลุ้นน้ำกันเนาะว่าเพิ่นอยากไปเที่ยวใช่แน่เพิ่นสิไปหาไผแน่และตุชิตจะพาเพิ่นไปทางใดพี่น้องเนาะอ่าก่อนอื่นเบิดเลยก็คือว่าพาเพิ่นมาเฮือนตอนนี้เนาะพี่น้องไปหับเพิ่นมาแล้วแหละให้น้องตัวบี้ไปหับเพิ่นอยู่ผู้แหละอยู่อ่าสะพานนู่นแหละพี่น้องเนาะไปลงสะพานเลยมอบให้น้องตัวบี้เพิ่นอ่าไปหับและตอนนี้ก็คือว่ามาถึงเฮือนถึงชานของตุชิตแล้วเนาะเพิ่นอยากมาขอพรน้ำแม่ของตุชิตแล้วก็มานั่งลิ้นอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าแล้วก็จังสีแรงๆหน่อยนึงแล้วจังพาเพิ่นออกไปอ่าโรงแรมหรือว่าบ้านพักของเซียวของตุชิตน่ะเด้พี่น้องเนาะโอเคตอนนี้เพิ่นก็ฮอดเลยพี่น้องอันนี้เพิ่นนั่งอยู่เตียงเนาะอ่าใครจะได้น้องตุบี้เนาะรถคันใหญ่แน่รถตุชิตคันน้อยพี่น้องยังบ่มีรถรถใหญ่ก็บ่มียังบ่มีขี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ยังขี่รถจักรตากสู่แดดสู่ลมสู่ฝนอยู่พี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องอยากจะฝากเป็นกำลังใจเดี๋ยวตุชิตจะเข้าไปหาพี่พงษ์เนาะถามเพิ่นว่าเป็นจังใดมานะพี่น้องว่าเป็นจังใดมาเบิดเงินเบิดคำเท่าไหร่เนาะที่ว่าขาดมาอุปสรรคหลายบ่เนาะมาฮอดจักโมงขึ้นรถแต่จักโมงพี่น้องเอ้ยบางเทื่อบางเทื่ออาจจะมี เอฟ ซี หรือว่าอ่าพี่น้องหรือว่าหมู่เพื่อนหรือว่าของตุชิตเนาะที่ว่าคุยหรือว่าติดต่อกันคู่มื้อนี่เพิ่นอยากมาเที่ยวเนาะก็มาได้ยกตัวอย่างอย่างพี่พงษ์เพิ่นมากอะสองสองเทื่อนี่พี่น้องเนาะฮะไปเพิ่นที่มีเรื่องเล่าเรื่องว่าน้ำกันหลายอยู่บอกพี่น้องไปเอาสวัสดีพี่พงษ์
อ๋อ
สบายดี
สวัสดีครับ
<laughs> เจอกันอีกแล้วสบายดีน้องตุ๊บี้
ก็ จะจะว่าสบายก็สบายไม่สบายก็ไม่สบายก็ได้อ่ะจะเอาเรื่องไหนก่อนล่ะ
อ๋อบ่ น้องตุ๊บี้คือบ่ไปนั่งทางพุ่น
เออ นั่งข้างใน
นั่งทางพุ่นนั่งใจพี่พงษ์พุ่น
นั่งตั้งนะบ่ตัวนั่งบ่
อ่าพี่พงษ์ นั่งเทิงเตียงแล้วแล้วก็ปลดเกิบขึ้นนั่งเตียงได้เลยเนาะอ่า
เออ
ยังพากันมาแต่ไสอันนี้
ฮะ
พากันมาแต่ทางใด
มาแต่ซิโน
<laughs> อ่ะเดี๋ยว
อยากถามอะไรถามมาเลยครับ
เป็นยังไงขึ้นรถกี่โมง
เอา เอาเรื่องเอาเรื่องไม่
การเดินทางก่อน
อ่าเรื่องการเดินทางก่อนเนาะ
ครับ
อ่า ก็ จองรถสองทุ่มครึ่งหมอชิดใหม่จตุจักรรถมาห้าทุ่ม
รถมาห้าทุ่ม
สองทุ่มครึ่งแต่รถมาห้าทุ่มออกห้าทุ่มสิบสี่นาที
อืม
มาถึงบขสมุกดาหารห้าโมงเช้า
ครับ
โอ้โห ยายล่ะข้าวหิวก็หิว
เอ้าคือถึง
เขาไม่มีข้าวให้
ถึงห้าห้าโมงเช้านี่คือ ห้าโมงเช้านี่คือตอนสิบโมงบ่
สิบเอ็ด สิบเอ็ดนาฬิกา
อ๋อ ห้าโมงเช้านี้
แม่แม่มาหวัดดีได้ปะ
ห้า อ๋อแม่ตุชิดมาพี่น้องไอ้เนาะ
กำลังถ่ายภาพยนตร์แป๊บหนึ่ง
อ่า
จ้ะ
ก็คือว่าเออเบิ้งคอยนั่งนี่ก็ได้นั่งทั้งลุมพี่ เออเอานั่งกันนี่
ก็คือว่ารถ
เอามาพี่ก็ได้ตอนนี้
รถมันเยอะเพราะว่าเทศกาลคนเดินทางเยอะครับ
ครับพี่
รถมันเลยเข้าเข้ามารับคนไม่ได้ไวมันรถมันติด
อื
มันเลยเสียเวลามันก็เลยกระ
ม
รถ รถเที่ยวต่อเที่ยวมันก็กระทบเป็นโดมิโนไง เลทคันหนึ่งมันก็เลทกันยาวเลยอะแล้วหลังจากผมยังมีอีกนะเที่ยวถัดไปรอบสามทุ่มอะ
โดย
ผมว่าเกือบเที่ยงคืนก็จะได้ออกกันเนาะ ครับมัน
อ๋อครับ พี่น้องพี่น้องอย่า
ก็ก็
อย่าอย่าละห้าอย่าว่ากันเด้อกับ คลิปนี้ฮักกะชีเว้าไทยไปนำเนาะเพื่อว่าหากว่าเว้าลาวแหละบางทีบางคำบางคำพี่พงษ์เพิ่นก็
แม่น บ่เข้าใจ
บ่เข้าใจ ว่าเพิ่นจะเป็นคนที่ว่าอยู่กรุงเทพเลย
โดย
เนาะ
แต่เราอะเข้าใจเบิดแต่บางทีมันอาจสิเว้าบ่ถูกเนาะก็
อ่าจะ
ครับผมอะ
มีเคยมีอยู่เคยมีว่า
บาง
เว้ยว่า พูดไทยทำไมคนลาวเห็นพูดลาวอ่ะเอาเอา
มันไม่
มันการสื่อสารพี่น้องประมาณนั้นเข้าใจเนาะหยุด
แม่น
ครับ
หยุดรถเบิ่งเอากล้องตีหัวรถกันเราเนี่ย
ฉะนั้น ฉะนั้นตอนนี้เป็นระบบสองภาษาเด้ออ่า
อ่าเอาต่อต่อขึ้นขึ้นรถถึงถึงสิบเอ็ดโมง
ครับ สิบเอ็ดโมงอืม
ปอ
แล้วคราวนี้ ก็เราก็อยากตั้งใจจะข้ามมาสวรรณเขตมันต้องมีรถข้ามสวรรณเขตที่บขสมุกดาหาร
ครับ
เขาบอกว่ารถมันจะเหลืออีกแค่เที่ยวเดียวพิเศษไม่เกินเที่ยงครึ่ง ก็กะว่าจะกินข้าวแต่พอคนขายตั๋วบอกจะมีรถเหลืออีกเที่ยวเดียว
ก็เลย
ก็เลยอยู่ไม่ได้แล้ว
กินจะกินก็ไม่ได้
ไม่กินเลยก็ต้องรีบขึ้นรถกะกะก็เลยยังไม่ได้กินอีกมื้อเที่ยง
ครับ อื
เห็นไหมน่ะ
มก็เลยบ่ได้กินฮอดเข่าพี่น้อง
เออครับก็ สอง
คนเยอะไหมพี่
เยอะเยอะฮะเยอะเข้าแถวยาวมาก
อืม
แล้วโดยเฉพาะคนฝั่งเนี้ยฝั่งลาวอะครับเขากลับบ้านกันเนาะ
กลับมาเข้าดาวเนาะ
ยาม
แม่นมาเที่ยว
ยามบ้านกันเยอะมากของของเยอะมาก ผมก็เลยถามบอกเนี่ย
อืม
ย้ายบ้านหรือว่าซื้อของไปฝากที่บ้านก็ได้ <laughs> ของฝากที่บ้านบอกโอ้ครับ
อื มครับเพราะว่า ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่คือว่าบางบางที่ที่ทำงานเขาหยุดให้เนาะพี่เนาะหยุด
หยุดให้โรงงานหยุดบ้างบริษัทหยุด
หยุดประประมาณอาทิตย์หนึ่งผมพี่น้องบางคนก็อยากมาเยี่ยม
เออ
เยี่ยมมายามเฮือนเนาะ
แม่น
อย่างพี่พงษ์หยุดกี่วันเนี่ย
สี่วันครับ
โอ้
หนึ่งถึงแต่ผมทำใจไว้แล้วว่าพอรู้อยู่ว่าเทศกาลเราต้องทำใจเจอแน่ๆแบบเนี้ยเพียงแต่เราจะเจอในรูปแบบไหนใช่ไหมฮะพอดีนะเรานั่งรถสายยาวเนาะ จากกรุงเทพถึงแม่น้ำโขงมันก็ยาวก็ต้องยอมรับว่ารถทางไกล
ครับ
ครับ
อืม
มันก็จะมีคนลงระหว่างทางด้วยแล้วก็ปลายทาง
ครับ
ซึ่งปลายทางลงไม่เยอะหรอก ส่วนใหญ่ลงระหว่างทางเยอะมันก็เลยเต็ม
เอา
ครับถึงจริงๆฮอดจริงๆที่มุกดาหารคนไม่เยอะแล้ว
แปลว่าแปลว่าไปช้าตรงระหว่างทางเนาะแบบ
ผู้โดยสาร เพราะคนมันล้นมาจากที่เขาจะกลับบ้านเขารถมันเต็มเขาเลยมามาเห็นสายนี้มันผ่าน
ครับ
เขาก็เลยมาขึ้นสายนี้ด้วยไงฮะ ใช่ไหมโดยโดยปกติที่เคยมามันไม่ช้าหรอกเร็ว
เนาะ เห็น เห็นใจพี่พงษ์อยู่
เออ
พี่พงษ์ว่ามาช้าแล้วเนาะมาถึง
เมื่อเมื่อ
แม่น
อ่ะ
มาถึงอ่าสิบเอ็ดโมงบอกพี่น้องข้ามมาก็น่าจะประมาณสิบสองโมงเที่ยง
สิบ สิบสองโมงเที่ยง
ต้องได้รอทุกสิ
แล้วรอตู้สิทธิ์อีกเกือบสองชั่วโมง
เพราะว่าเหตุผลเหตุผลทำไมทำไมถึงได้รอพี่
เหตุผลเพราะตู้สิทธิ์ไม่สบาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฮะ
ต้อง นำตัวน้องเต้าข้ามฝั่งนู้นไง
อ๋อเออเออก็ส่วนหนึ่งก็คือเห็นเขามีภารกิจ
ใช่พี่น้องเนาะ
ส่งน้องเต้าอะไรไปโรงพยาบาลแล้ว
ก็คือว่า
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาใช้เวลานานแค่ไหนก็บอกบอกรอนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาก็นั่นแหละครับคือสองชั่วโมงเนี่ยรอนั่นแหละนะฮะ
ไป สองชั่วโมงพี่น้องเลทหน่อยหนึ่ง
เออน้อยหนึ่ง
ก็คือว่า
ได้หนึ่ง
กระบอก <laughs> บอกกระบอกให้เพื่อนกินข้าวอยู่ในเนาะมี
มันไม่มีขาย
โดยแม่น
ขนมมีไหมแถวนั้น
ขนมมันไม่น่ากิน
อืม
เพราะว่ามันเป็นของพวกเกี่ยวกับพวกผงชูรสเยอะอะไรแนวแนว snack ผมไม่กินอยู่แล้ว
มากก็หิวบาดอีกพี่น้อง
เออ
โดย
เพื่อนหิวน้องตัวบี้กับพาไปจัดอยู่ทางแบงบ่
เออ เฮ้ย
แม่น
เนี่ย
อยู่เชโนฮันปิ้งไก่
โดยฮัดปิ้งไก่ซิโน
สรุป
มีปิ้งไก่มี
แกงหน่อยมะหน่อไม้
แกงหน่อไม้แล้วก็
ต้มไก่
ต้มยำ
ต้มไก่เองพี่น้องเอ้ย
สรุปได้กินข้าวบ่ายสาม
อืม
นี่คือมื้อครับ
เบิดเข่าติ๊บหนึ่งพี่น้องผู้เดียว
โอ้โหหมดไม่น่าเชื่อไม่เคยกินข้าวหมดกระติบครับครั้งแรกในชีวิต
อร่อยไหมอร่อยไหมพี่
นิ้วโป้งมันน้อยมันต้องอีกนิ้วนึงโหอ้ร่อยฮะอร่อยมาก
โอ เพราะว่าเพราะว่าคลิปคลิปนี้น้องตัวบี้เพิ่นเก็บภาพบรรยากาศให้อยู่เนาะเป็นน้องน้องตัวบี้ถ่ายเนาะ
แม่น เข้าไปเบิ่งในคลิปน้องตบี้ก็ได้เนาะคลิป
อ่า
ครับ
ที่ไปหับพี่พงเพิ่น
ตอนนี้สบายใจและดีใจฮะได้ข้ามมาแล้วเป็
โอเค
โดย
นครั้งแรกในชีวิตที่จะมาเข้าดาวสปปลาวเด้อ
อ่าแต่คิดอยู่เด้เพราะว่า
อื ม
พอตุชิตแบบบ่ได้เป็นคนที่ว่าแบบ ที่ผ่านมาเรื่องข้าวดาวมันยังก็แบบบ่ได้ปานใด
อ่า
ยามปีใหม่ปีหยังก็มีแต่นอนอยู่กับครอบครัวแต่
อ๋อ
ก็เลยคิดแหละก็อาจจะมอบให้น้องตัวบี้ว่า เขาจะพาพี่พงษ์เพิ่นเข้าดาวหรือว่านับถอยหลังอยู่ใส่
เออมันก็อาจจะแค่มานั่งเก้าอี้ดูท้องฟ้าก็ได้หรือคุยกันแค่นั้นแหละฮะ
อ่า ถึงถึงโมงเราค่อยจุดพลุ
เออก็ไม่จำเป็นนะการข้ามมาก็ถือว่าเป็นการเคาน์ดาวน์แล้วครับได้เปลี่ยนบรรยากาศเคยนั่งอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดก็เปลี่ยนมานั่งที่นี่
ยิงตึ้มตึ้ม ครับครับ
ครับ และวันนี้ก็เลยว่าจะมาสวัสดีปีใหม่ คุณแม่ของคุณตู้สิทธิ์ด้วยเนาะแล้วก็
อืม ครับ
ครับ
แฟนของคุณตู้สิทธิ์ครับ
ครับครับ
ผมก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆมามอบให้ก็เดี๋ยวค่อยชมกันเด้อว่ามีอะไรมาให้
ครับครับ
อาจจะไม่มากแต่ด้วยน้ำใจไม่กล้ากินจริงๆอยากกินมากเลยครับ แต่ก็ตั้งใจมาฝากหิวก็หิว
แต่ว่าข่อยซองเบิ้งนี้ คำข่อยจื้อบ่ผิดเนาะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นขนมเปี๊ยะใช่ไหม
ครับ
อ่าที่เพราะว่าตุซิดเคยไปอยู่ไทย
อร่อยมากเลยนะบอกได้เลย อืม
น้องตุบี้บ่เคยแมันบ่
แม่นบ่เคยไป
ครับ
น้องตุบี้นี่บ่ฮู้แน่นอนเพราะว่าขนมเปี๊ยะนี่อยู่ลาวนี่ หายากรู้อาจจะบ่มีเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิเพิ่นเขาจะใช้เทียนอบ
ไม่อันนี้ทำใหม่สดครับมันมีหลายสูตรครับ
บ่ อืม
อันนี้ทางคุณหมอโรงพยาบาลภูมิพลสั่งมาโดยเฉพาะ
อืม
ครับผมก็เลยมาฝาก
ครับ
ให้สวัสดีปีใหม่ด้วยแล้วก็มีปฏิทินเนาะมีอะไร
แต่กะ
ไม่เล็กน้อย
มีอันนี้พร้อม
ครับอันนี้เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
มีหยังเลยดิ คอยอยากรู้อันนี้แหละมันเป็นหยัง
ยังบ่ฮู้ยังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้พี่น้องอ่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่อ้ายเพิ่นก็เอามาฝากนำเนาะ
ยังไม่ ครับเดี๋ยวดูกัน เนาะ ครับ ครับ
แม่น
อืม
อ่าประมาณนี้เนาะ
ส่ง ส่งส่งมาหลายวันแล้วล่ะเดี๋ยวมาแกะพร้อมกัน
โดย
อ่าเนาะ
ดีกว่าครับ
เห็นว่ามาดนในจังหวัด
หนาวหูรู้จักเนาะ
เออ
พี่น้องเนาะอ่ะกะกะดีใจพี่น้องนี่แหละ จัดอัน ไทยประเทศไทยกับประเทศลาวเขาก็ก็ยังว่านะพี่น้องกับ
อืมใช่
อ่าคัมภีร์คัมภีร์ชำนองภาษาก็เข้าใจกันเบิดพี่น้องเอ้ย
อืม
โดย
ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวมาลิ้นก็ยินดีทุกชิดทั้งน้องตัวบี้ก็ยินดีต้อนรับหรือ
ครับ
แม่น
ว่าผู้ใดฮู้จักกับพี่พงษ์ก็อยากฮู้ก็ถามพี่พงษ์เลยว่า
อ่าครับอยากมาเที่ยวมาเลยฮะยิน
โดยว่าเป็นตาย่านบ่มาหรือว่าม่วนแบบใดบ่อ่าแล้วเรื่องผู้สาวผู้สาวเป็นยังไงบ้างพี่
เออ เอาความจริงเลยป่ะ ก็ <laughs> ถ้าว่า
ได้ข่าวได้ข่าวว่าอ่าน้องปอนเขาจะไปเรียนต่อเนาะ
เขา เขามาบอกว่าเขาจะไปเรียนต่อสามปี
อ๋อ
ซึ่งเราก็ตกใจโอ้อ้าวโหแล้วทำไมเพิ่งบอกเรา
ไม่ไม่ผมคิดว่า
แต่เขา
เขาก็น่าจะจะเพิ่งรู้ข่าวมันแบบนี้นะที่ลาวเขาเพิ่งบอกนะไม่ได้รู้ล่วงหน้าเยอะนะ
อืม
ใช่
อ่าแม่นเนาะน้องตัวบี้เนาะ
ใช่ใช่แบบว่าอัน
ถ้าไปยื่นเอกสารไว้เนาะ
แม่นก็ไปเซ็ง
เราไม่รู้อะ
อ่า
ไปเซ็ง
เราก็เอ๊ะสามปีเราก็เลยเอางี้ละกัน ถ้าสามปี และถ้าพี่คอยจนจบเนี่ยและยังจะโอเคอยู่ไหมล่ะจะมาขอเขาก็ไม่ เขาก็ไม่พูดอะไรสักคำเลยอ่ะ
อ่า
ไม่
กะก็บ่เป็นอย่างเนาะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเราก็เลยอ่ะนั่นก็ไม่เป็นไรนั่นก็น้องไปเรียนที่ตั้งใจแล้วกัน
อ่า ก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นไอ้เป็น
เออ
แมน
น้องกันฮักแพงกันคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง
แม้แต่ก็เสียดายเนาะโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจมากเลยจริงใจมากเลยด้วย
<laughs> คิดว่าจะแต่งจะขอเลยไหม
เอ้ยนี่
โอ้โห
แน่นอนเลยครับไปเตรียมความพร้อมให้หมดแล้วทุกด้านเลยเนี่ย
ผมก็ไปจนไปเสนอค่าดองไงนะค่าดองห้าแส้นคำอีกสามบาท
โอ เตรียม
โอ
เตรียม้ ผมกลับไปไปซื้อต่างหูไว้สองคู่ทองอ่ะแล้วก็มีสมีสร้อยเล็กๆไว้เป็นน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย้ซึ่งก็เลยไม่ต้องให้กันแล้วล่ะ
โอ อืมแล้วก็เอามาจะเอามาให้ผมแทน
ก็เอาไว้ตรงนั้นแหละ
โอ้
เอาไว้
คิดว่าจะมาให้พวกผม
<laughs> นึกว่าจะเอามาให้ผมคนละไกล
เผื่อจะไปเจอผู้สาวใหม่นะครับที่เขา ที่เขาเขาจริงใจ
นึกว่า
อ่า
อ๋อไม่ไม่คิดว่าน้องเขาก็ก็จริงใจอยู่นะแต่คือเขามีเหตุผลที่ว่าเขาจะไปเรียนต่อ
อ่ะ ก็ เออ ก็ไม่ว่ากันครับไม่
ใช่
อ่าไม่ว่ากัน
เป็นไรเราก็โอเคเขาเขาก็มีเหตุผลของเขาเนาะ
นั่นแหละ ใช่
ครับ
พี่พงศ์ก็เข้าใจพี่น้องนะ
มันไปบังคับไม่ได้หรอกครับความรัก
อืม
ฉะนั้นใครจะมาบอกคนนั้นมัน ใครไม่เป็นเราเราเขาไม่เข้าใจหรอกนะครับอันนี้เป็นเรื่อง
ก็ก็เคยคุยกันกับพี่พงศ์ว่าอย่างเรื่องความรักน่ะ
อืม
จะสมหวังหรือไม่สมหวังแต่
หมังมันก็บอกไม่ได้
กับพวกเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
ใช่
มาเที่ยวมาลิ่นคือเก่าพี่น้อง
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้โกรธหรอกครับเพียงแต่เสียเสียได้เหรอเออเนี่ย
อ่า อ่า
น่าจะใช่เนาะเอาละก็คิดว่าเขากำหนดมาแล้วมันไม่ใช่คู่ของเรา
ครับ
ก็ไม่เข็ดนะ นี่ไม่เข็ดหรอกยัง
ยังยังถ้าถ้ามีก็ยังจะสานต่อ
มีก็ยังจะสานต่อหาไม่
<laughs> เราต้องลุยพี่น้องลุย
เออไม่เข็ดไอ้เลย
รุ่นกันพี่น้อง
นี่ หนุ่มไทยเราใจเกินร้อยอยู่แล้วพี่น้องเลย
เออ ไม่เข็ดไอ้เรื่องความรักอ่ะเออ
<laughs> อ่ะ
เออ
มาบัดนี้เฮาสิมาเปิดเบิ่ง
เปิดเลยบ่
ว่า มีอหย่างแน่
ไม่ผม
อืมค่อยค่อยก็อยากพูด
ดูเอาละกันครับเอ
อ่าเดี๋ยว
อ
จิกออกเลยได้บ่นี่เนาะ
เอาคัตเตอร์มาตัด
ต้องเอาเบิ่งเบิ่ง
มีดคัตเตอร์ มันเดี๋ยวมีดบาดมือมันคม
อืมนี่นี่นี่ แกะได้พี่น้องแกะได้
เด้ได้บ่นี่
อึ๊บ อึ๊บนี่
ตัวนี้อีก
เอาน้องกระบี้แกะตัวนะ ดึงออก
ได้บ่
เอ้ยไอ้เออ เอาพี่น้องมาเบิ่งดูบัดนี่
นี่เด้บ่อีกแล้วเนาะ
นี่เด้นี่จีกลางเลยนี่นี่
เออ
ไม่บอก
อีกกลางเลยบ่
นี่เนี่ยนี่ง่ายกว่าแล้วก็เทปเอาสกอตเทปลอกออกก็หลุดแล้วเนี่ยด้านเนี้ย
นี่ก็ได้
ฝามันอยู่ด้านเนี้ย
ถ้าอยู่นี่ได้บ่พี่น้องเนาะเห็นบ่ทางอย่างนี้ อ่าก็น่าจะเห็นน่าจะเห็น อ่า มีอย่างแน่บาทนี่พี่น้อง
อะไรเนาะ
แกะแกะแกะเบิ้งแกะเบิ้งพี่น้องเลยเนาะมาเบิ้งนำกันที่พงเพิ่นใส่อย่างแน่เข้าไป
อืม
ถามก็บ่บอกคนว่าให้แกะเบิ้งเองพี่น้องเลยเนาะ
เออดูเอาเอง
คันบอกมันก็บ่รุ่นแล้วเนาะ
อืมเออ
อ้าวเบิ้งบาทเนี่ย
บอกบอกก็ไม่สนุกอะสิ
เอ็ด
ไม่ม่วน
เอ้า ยังยังยังเอ็ดอีก
อ่ายังบ่เบิด
ฮึบ
อืมอย่างนี้บาทนี่พี่น้อง อืมเบิ้งเบิ้ง เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนเนาะพี่พงเพิ่น
คือไม่กิน <laughs>
อืมเป็นกินของแนวกินแนวกินพี่น้อง
โอ
อ่ะ
้
แกะเอาก่อนอันนี้ บิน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 เพิ่นพี่น้องอ่ะ มาเดี๋ยวผมทิ้งให้ อ่าแกะเบิ้งน้องตบี้แกะเบิ้ง
ยังไงอันนี้นะอุ้ย
ป้าตุคำเจ้าพลาดแล้วตุคำเลย
ของดีเนี่ย
มีแต่ของกินหมดเลย
ตุ ตุคำไม่อยู่พี่น้องตุคำปลาหมึกบ่นี่
ว้า
อื
อร่อยมาก
แมน นี่ปลาหมึกตัว
ม
แพง
นี้น่าจะปลาหมึก
สำคัญแพงด้วย
อ๋อ
แล้วอันนี้อะไรพี่
ปลาหมึกบด
โอ
อันนี้กับปลาหมึก
อร่อย
้
คือกัน
อันนี้ล่ะ
โอ้โหเหมาะกับ
อันนี้
เหมาะกับเขาดาวเลยเนี่ย
อันนี้กับหมึกคือกันหมึกเส้นหมึกฟอยบ่
หมึกหมึกเส้น แต่หมึกแท้หมึกหมึก
ยังอีกนะยังอีกนะ
ยังอีกยังอีก
ยังอีกนะ
หมึกแท้หมึกแท้
เขาปลูกสิกันแล้วเนี่ย
อืม
แกะทีละอย่างเนาะนี
อื
่
อืม
มคือกันคือกัน
คือกัน
โอ้
เรากินเลยไหมหรือว่าเราปิ้งเอาพี่
กินได้เลยยกเว้นอันนี้อย่างเดียว
อ๋อนี่เหมือน
อืม
อันนี้สำหรับ อันนี้เคี้ยวกินเล่นได้เลยเนี่ยฮะ
อื
ยังอีกยังอีก
ม โอ
กินกับ
โอ้โ
้คือกัน
กิน
ห
แล้วยิ่งกับเบยและเบียร์ลาวนะสุดยอดเลยเนี่ย
อืม
อันนี้ทอดหรือปิ้งก็ได้
เคยลาวเคยลาวเบียร์ลาวเคยลาว
ครับ เคยลาว
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่
เบิดแล้วเบิดแล้วเนาะอ่า
เดี๋ยวตั้งใจอันนี้ก็ได้บอก
บอกได้เลย
แม่ป้านี่แหละป้านี่แหละ
ของดีจากจังหวัดระยองนะครับ
อื
อืม
แพงด้วยไม่ใช่ถูกนะครับ
ม
ของทะเลแพง
อยู่หันเด้อยู่หันเด้มีหยังอยู่ฮะ
ไม่
อันนี้อีก
อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะมาฝากให้แม่
โอ
นะครั้บเนี่ยอร่อยมาก
นี่เด้พี่น้องที่ตุชิตว่านะ
เปียสดเปียสด
ขนมเปี๊ยะอันนี้แหละขนมเปี๊ยะสุด
โอ้อันนี้
ใช่ใช่
ยอดเลย
บอกขนมเปี๊ยะครับ
หอมอันนี้นี่เทียนนี่พันชิลมเทียนนี่พี่น้องนี่
อันนี้ใน
เรื่องเรื่องนี่
อันนี้มาจากใน
ในรถ
ติ๊กต็อก เนี่ยขึ้นชื่อ
ไม่ใช่เขาแจกในรถ
ป่าป่า
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ที่ที่ทำงานฝาก
อันนี้ก็เปี๊ยะคือกันบอกขนมเปี๊ยะคือกัน
ใช่เปีย เนี่ยกำลังในโซเชียลถือว่าอร่อย
อืมแต่ว่าเป็นช่องพี่น้อง
อร่อยอร่อย
อืม
ลองกินต้องลองกินนะครับ
ไปเมื่อกันเด้อ
เฮ้ย เนาะ มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมพี่
ก็ให้สาลี่
อื
อ๋อ
มเขามาฝากสลี่แจกสลี่เขาทำงานบ้าน
สาลี่ นม
อื
อยู่
ตาหมี่เขาได้แข็งแรง
มอ่ะ
อ่ะแค่นี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ ขอบคุณพี่พงษ์หลายๆเด้อ
ครับไม่เป็นไร
อ่าครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยเดี๋ยวสิไปไปพาพี่พาน้องไป
อืม
ไปบอกเมียก่อนบาทนี่
โดย
อ่าประมาณนี้เนาะพี่พงษ์เนาะ สวัสดีครับพี่พงษ์
ครับ
สบายดีเด้
โอ้ยอ่ะพี่น้อง
อ
โอ้เมียตุชิดกะ <laughs> เฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสลีเป็นโดยเบิ่งเพิ่นเบิ่งแม่เฒ่าแล้วก็เพิ่นก็เบียนเฮียนเมียนหยัง
แม่น อนามัยเรือน
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะนางฟ้าของตุชิดเองพี่น้องเอ้ยพี่พงชื่อของมาฝากเจ้าเด้อ
โดย
จะแล้วเวียกละบ
ใจขอบคุณเด้อ
่
อ่า ยังอีกประมาณสิบนาทีแล้ว
อ่าประมาณนี้เนาะพี่น้องพี่ป้าไอ้มีเฮ็ดเวียกก่อนเนาะบัดนี้เนาะอ่าเพลงเด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยอ่ะจะประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้เนาะเดี๋ยวตุชิตจะสิได้ขอตัวลาพาจากหรือว่า อ่าปิดคลิปก่อนบัดนี้เนาะประมาณแค่นี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ทางตุชิตเด้เนาะอ่าได้ขอบบุญขอบคุณขอบใจทุกคนที่อยู่เคียงข้างและคอยให้กำลังใจตุชิตมีกำลังใจหลายพี่น้องคือนี่กะปีใหม่เข้าดาวเนาะกะพี่พงษ์คุณกำลินมาเที่ยวแล้วก็หลายๆคนนะตุชิตก็เชื่อว่าบางคนก็เดินทางกลับบ้านบางคนก็เดินทางไปเที่ยวตั้งแต่ก็ตามพี่น้องเนาะขอให้ทุกคนเนาะเดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะขับขี่รถกะระมัดระวังพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ากินดื่มกะขอให้มีสติเบิดสุขสุคนนั่นแหละพี่น้องการไปการมาเนาะเมาบ่ขับเพิ่นว่าเนาะเมาบ่ขับอ่านอนอยู่ใส่ก็นอนรถเนาะพี่น้องช่วงเมาจังครับคันผู้ใดดื่มหรือว่าดื่มก็ขอให้มีสติเด้อพี่น้องเด้อเพื่อหยังเพื่อบ่ให้เฮาอ่าเกิดการสูญเสียหรือว่าเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ๋ยเนาะมันของแบบนี้มันจังบ่เกิดขึ้นเนาะเพื่อว่าบ่มีใครอยากให้มันเกิดถ้ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันสิเอาคืนบ่ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๋ยตุชิตกะฝากน้ำแน่แหละพี่น้องก็สบายดีปีใหม่พี่น้องเนาะก็จะมาฮอดแล้วมือเข้าดาวก็ขอให้ เอฟ ซี ของตุชิตทุกคนเนาะอ่าลุงป้าอาของตุชิตที่ว่าคอยที่อยู่เคียงข้างให้กำลังใจตุชิตคอยอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเนาะสิ่งที่บ่ดีก็ขอให้ไปน้ำปีเก่าไปน้ำอ่าสิ่งเก่าๆปีใหม่จะเข้ามาก็คอยคอยมีแต่สิ่งดีๆคอยเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี่ตุชิตแกสีคอโตปิดคลิปบัดนี้พี่น้องเนาะสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องสบายดี